สวัสดีครับ วันนี้เที่ยวไม่ยากกับหนองไซสองเราจะมาทำความรู้จักกับวัดสำคัญสำคัญทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทั้งประวัติความเป็นมาและโบราณสถานภายในวัด ซึ่งจะมีด้วยกัน 7 วัด แบ่งออกเป็น 7 ตอนด้วยกันครับ ประกอบด้วย วัดใหญ่ชัยมงคล วัดพนัญเชิงวรวิหาร วิหารพระมงคลบพิตร วัดพระศรีสรรเพชญ วัดมหาธาตุ วัดธรรมิกราช และปิดท้ายที่วัดไชยวัฒนาราม จะเป็นอย่างไร ติดตามชมกันเลยครับ วัดไชยวัฒนาราม เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา สร้างขึ้นโดยพระเจ้าปราสาททองเมื่อปีพ.ศ. 2173 ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ที่นี่เป็นวัดหลวงที่มีความสำคัญมากๆ เพราะเป็นวัดที่บำเพ็ญพระราชกุศลของพระมหากษัตริย์ และยังเป็นสถานที่ถวายพระเพลิงพระศพพระบรมวงศานุวงศ์หลายพระองค์ด้วย พระเจ้าปราสาททองได้สร้างวัดไชยวัฒนารามขึ้น เพื่ออุทิศผลบุญให้กับพระราชมารดาของพระองค์ และอีกประการหนึ่งก็คือ วัดนี้อาจถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะเหนือเขมรด้วย จึงทำให้รูปแบบของสถาปัตยกรรมส่วนหนึ่งมาจากนครวัดนั่นเองสิ่งที่น่าสนใจในวัดไชยวัฒนารามคือระเบียงคด เป็นส่วนหนึ่งที่เชื่อมต่อระหว่างเมนแต่ละเมนเอาไว้ โดยรอบฐานประทักษิณซึ่งแต่เดิมจะมีหลังคารอบๆ ที่บริเวณระเบียงคดนี้ จะมีพระพุทธรูปปางมารวิชัย ประดิษฐานอยู่รวมทั้งหมด 120 องค์ ปัจจุบันเหลือที่ยังมีพระเศียรอยู่2องค์ นอกจากนี้ เมื่อมาถึงวัดไชยวัฒนาราม เราจะสามารถมองเห็น พระปรางศรีรัตนมหาธาตุ พระปรางประธานซึ่งตั้งอยู่บริเวณกลางวัดได้อย่างทันที ที่นี่เป็นโบราณสถานที่น่าสนใจ และสวยงามไม่แพ้กันเลยทีเดียว พระอุโบสถภายในวัดไชยวัฒนาราม ตั้งอยู่ด้านหน้านอกกำแพงระเบียงคด ซึ่งในปัจจุบันเหลือแต่ฐานแล้ว โดยข้างๆมีเจดีย์ย่อมุมไม้ 12 และมีกำแพงล้อมรอบโบราณสถานที่สำคัญแห่งนี้ถึง3ชั้นเลยทีเดียว อีกทั้งยังมีปรางเจดีย์ขนาดย่อม อีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งสร้างขึ้นในภายหลัง วัดไชยวัฒนาราม เปิดทุกวันตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น ค่าเข้าชม ชาวไทย 10 บาทต่อคน ชาวต่างชาติ 50 บาทต่อคน เป็นไงบ้างครับสำหรับตอนนี้ หากชอบ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Follow กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดในตอนถัดไปกับเที่ยวไม่ยากกับ nongsaisong สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ